บ่เลื่อนมา
น้ำมัน
ครับพี่น้องที่เคารพนับถือทุกท่านนะครับผู้มีเกียรติทุกท่านอย่าเฝ้ากลับเด้อกินข้าวกินน้ำสักก่อน อ่าตอนนี้ก็คณะเจ้าภาพ ถวายปัจจัยนะครับถวายสังฆทาน นะครับถวายแด่พระคุณเจ้าเสร็จนะครับ เอาต้องไปกราบพระด้วยกัน อ่าทำที่แล้วพี่น้องเป็นที่เขาที่น้ำนะครับ ผู้ที่ที่ไปร่วมงานทั้งบ้านพอไร่ทั้งใหญ่ๆบ้านใหญ่ๆที่พัก แต่ต้องไปไปนะครับมีเบิดมือนะครับ อ่าเมื่อเปล่าก็เลยบอกว่างานเบิดมือ บ้านพอไร่บ้านใหญ่ๆครับเป็นทำบุญอุทิศส่วนกุศล นะครับบ้านเอิญมาบุญเกียรติเขา